ใส่ตำนะ
มีเข้าแล้วไม่มีแล้วมา
หลังจากเขาเจ็บเห็ดมาแล้วขันเป็นดอกสี่เขาเห็ดตะวี่พี่กิน
เนาะ
อืม
เออ คักไรเนาะตักตำลาวมาให้กิน
อันนี้เว้ย วงวีพี่ อันนี้วง วงปสอง
ไป
ขนาดวงปสองนี่มึงนะ
ขอบคุณนะคะพอแล้ว กินกับพี่ดาว
ให้มันครับ
พอเอาขูดช้อนหนูมา
พี่เอกพี่ ดาว
Thank you
มะเหมียว
จวิ
ผู้บน
กูพรก็บอกกินข้าวเอา
เอาพี่พิมพ์ไปไหนเนาะพี่พิมพ์
กูพรหายไปไหน
มานะพร
เออ
ไปเรียกพี่พิมพ์ให้หน่อยได้ไหม
นี่มัดตัวอันนั้นนี่ยังนั่นกินด้วยนั่น
อืมแต่ดูดิคนเห็ด
เอ้ย
อร่อยฝีมือป่าพรเป็น
มันแซ่บก็แกงที่บน
เป็นใช่
ตำดีๆตำแหลก
คอยเห็นเล่า
ใช่
ๆตำปุ๊บๆแหลก
ไม่ต้อยว่าซั่นว่านี่
หืม
โต๊ะไปโต๊ะ
ออกกล้องเลย
ไปโต๊ะ
เอามันแซ่บไปดีบ่ลองมึงกันนะ
แซ่บ ๆมันใช้เพียงไหลมันเผ็ด
หมาหน่อยเอ้ย
เอ็นมืออยู่ของบ่กินโอ้กินคำใหญ่มีคนเดียวมึง
อืม ถามกินข้ามในเด้อ
หืม ครับครับเอาไงายหลังเลย
เห็นบ่
ผู้ใดมีสอนใหญ่หามตักไงนะ
อืมร้อยบ่ถึงอืมครับครับ
จำได้หามคุย
เห็นปะเห็นข่อยปะอืม
อื
อืม
ม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
หาซ่อนตามมาอะไรก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หามคุยซุปเห็ด
แม่กูดาว
มันติดมือเขามาซื้อ
เห็นปะ อืม
โอ้ ครับผม
เก็บเองมืออะ
ตาไม่เอา
ทำแท่นปูนแท่นเจียวได้เนาะ
KFC ไหม ครับ อย่า อ่าอย่า
มันได้เปรียบมวยอะ
อย่าเลย
นั่งกินทั้งหลัง
เอาเลย
ไปบ้านดีมาก
เอาเลย
เห็นไหมฝีมือคนน่ะสัมผัสนะ เป็นไง
แซ่บไปเลย
ครับ
อย่ามาถามนะมันเสียเวลากิน
โอ้กูคาดจะเป็นอันนี้อย่างผู้โยเปอร์
อันนี้เป็นมะเขือ
บ่ได้กินน้ำเขาหรอกกู เอาซ้ำนี่ก่อนเด้อหิวเดี๋ยวสิประทันเขา เอาหันมาเจียงตับแล้ว โอ้ยยังเหลืออยู่
คันจะกินหอยก็ย่างนะทัน